ชาติภูมิ นายสมหมาย เทียนสมใจ ถือกำเนิดที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ประวัติการศึกษา ป.1 โรงเรียนวัดวังหลุมพองหนองบัว อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ปัจจุบันคือโรงเรียนวัดปทุมวนาราม ป.2 ถึงป.7 โรงเรียนวัดเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี มศ.1 ถึงมศ.3 โรงเรียนวัดเลาขวัญราชบำรุง ปกศ.ต้น วิทยาลัยครูกาญจนบุรี รุ่นที่ 4 ระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาโทและปริญญาเอก จากมหาวิทยาลัยศิลปากร ประวัติการทำงาน บรรจุครั้งแรก เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2524 ในตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองสโหน อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนวัดเลาขวัญ อาจารย์สอง โรงเรียนวัดหนองปลือ อำเภอหนองปลือ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนวัดขุนไทยทาราม อำเภอท่าม่วง ผู้ช่วยหัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอ อำเภอสังขละบุรี ผู้ช่วยหัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอ อำเภอไทรโยค ผู้ช่วยหัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอ อำเภอด่านมะขามเตี้ย ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนวัดดอนขมิ้น อำเภอท่ามะกา สพป.กาญจนบุรีเขต 2 ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองปลาไหล อำเภอหนองปลือ สพป.กาญจนบุรีเขต 2 ปีพุทธศักราช 2551 กับตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 2 นครปฐมเขต 1 ช่วยราชการสุพรรณบุรีเขต 2 กาญจนบุรีเขต 4 แล้วกลับมานครปฐมเขต 1 อีกครั้ง และแล้วในปีพุทธศักราช 2560 ชีวิตก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กับการสอบได้ในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ได้รับการบรรจุครั้งแรก ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงคราม ต่อมาได้ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครปฐมเขต 2 และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา กาญจนบุรีเขต 1 ตามลำดับ ผลงานแห่งความภาคภูมิใจ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ครุสดุดี ในฐานะผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นที่ประจักษ์ชัด รางวัล เชิดชูเกียรติ โมอีอวอร์ด ระดับดีเด่น ด้านคุณธรรมและจริยธรรม ประกาศเกียรติคุณเพื่อแสดงว่าได้รับการคัดเลือกเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น โล่เชิดชูเกียรติ รางวัลเสมาปปส ระดับดีเด่น การเป็นผู้ทรงคุณวุฒิและวิทยากร ประธานคณะกรรมการบริหารกลุ่มพื้นที่การศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำเขตตรวจราชการที่ 5 และเป็นคณะกรรมการบริหารกลุ่มพื้นที่การศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำเขตตรวจราชการที่ 2 ประธานคณะกรรมการคัดเลือกโรงเรียนต้นแบบสหกรณ์และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่สนับสนุนกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนดีเด่น ระดับประเทศ ประธานคณะกรรมการประเมินเชิงประจักษ์โรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี รุ่นที่ 6 ระดับประเทศ ประธานคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในระยะเวลา 1 ปี ประธานคณะกรรมการประเมิน ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนระดับประเทศ คณะกรรมการประเมินโอเบกอวอร์ดของผู้บริหารและข้าราชการครู วิทยากรการประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School วิทยากรหลักสูตรผู้บริหารสถานศึกษา ผู้ทรงคุณวุฒิงานวิจัยระดับปริญญาโทและปริญญาเอก วิทยากรพี่เลี้ยงผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ณ สถาบันพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการขับเคลื่อนบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก คำสั่งสพฐ.ที่ 1694/2563 รางวัลระดับประเทศ รางวัลชมเชยการประกวด กตปน.ต้นแบบระดับประเทศ ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ในระดับสูงมาก 2 ปีการศึกษาติดต่อกัน รางวัลมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ระดับดีเยี่ยม ผลการประเมินตามคำรับรองการปฏิบัติราชการอยู่ในระดับดีมาก การศึกษาดูงาน ประเทศสหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ ไต้หวัน และประเทศในภูมิภาคอาเซียน ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำหน้าที่ในทุกตำแหน่งที่ได้รับมอบหมาย ชีวิตราชการแม้ว่าจะเริ่มต้นด้วย 41 ก็ไม่ท้อถอย มานะอดทนพยายามมาตลอด จนได้วิทยาฐานะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญ วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ กจ.1 ใช้โรงเรียนเป็นฐาน ปลดล็อก ปรับเปลี่ยน เปิดกว้าง คำนึงถึงสภาพปัจจุบัน เน้นความปลอดภัย โอกาส การเรียนรู้ และการทำงานที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน เกียรติและความสำเร็จเกิดจากผลการปฏิบัติงานและปฏิบัติตัวของแต่ละคน ที่สามารถปฏิบัติงานในความรับผิดชอบ ให้ได้ผลสมบูรณ์ ตรงตามวัตถุประสงค์ และปฏิบัติตัว ให้สุจริต เที่ยงตรง พอควร พอดี แก่ตำแหน่งหน้าที่ที่ดำรงอยู่ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง